เออนั่นละนะบักอันนั้นละ
เมื่อนี่มันกัดได้เนี่ย กัดอยู่บ่
ครับวันนี้มาปลูกป่านะครับ กับทีม
ตามไป 3มันตรงทีดีมาให้พอดีเป๊ะ
มอเตอร์คอร์สบุญทลิกนะครับ
ตามหัวมัดนี่มันก็บ่ดีหรอก
ครับก็มี น้องต้นนะครับ หนุ่มทำเสานะครับ แล้วก็ร้านทรัพย์เจริญนะครับ ร้านอะไร นี่ครับ ร้านแบตเตอรี่ก็มานะครับ <laughs> ส่วนนู่นครับอยู่ในป่าเหน่งเจริญยนต์ ก็มีทีมงานโฟวิวนะครับ ขึ้นไปก่อนแล้ว ทีมงานมอเตอร์คอร์สเรากำลังจะตามขึ้นไปสมทบนะครับ
ไฟอุทยานมาเนี่ยตอนนี้ถึงไหน
นี่ครับ ด่านตรวจนะครับ ด่านตรวจภูหินด่างนะครับ
ก็ยังไงก็เขาตั้งเต็นท์อยู่นะเขาจะมาลำ
ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ปลูกป่านะครับ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ เรามาปลูกป่าที่ ภูหินด่างนะครับ ก็จะมี นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานเจ้าหน้าที่นะครับ ทีมงาน โฟวิวนะครับ บุญทลิกนะครับ แล้วก็ ทีมงานเจ้าหน้าที่นะครับ
โอ้ย มากินข้าวปลากัน
ครับ เรามาปลูกป่ากันนะครับ
เพิ่นสิเขาดีบ่เพิ่น เอ้าที่นี่ก็ไม่เฮ็ดบ่
นะครับโฟวิวนะครับ
เอาไปยัง ไป เคลื่อน ไปเรียนเขา
นี่ครับ จุดพักกินข้าวกลางวันนะครับ
ใกล้ตลาดเนี่ย ระเบียงมีแต่ปิ้งไก่ตลาด
พอกินข้าวเสร็จก็จะปลูกป่ากันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ แยกย้ายหา ที่พักนะครับ <laughs> เย็นนี้
ยังไม่ได้ ไปเปลี่ยนไทย
นี่ครับ บรรยากาศติดฝนนะครับ วันนี้นอนหนาวนะครับ
ทหารคอมมิวนิสต์ทหารแก้วเขาเอาแต่ผู้เฒ่าเลยเขาบอก
ครับนี่ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ
เอาผู้เฒ่า ทหารแก้ว
บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ประมาณ 5-6 โมงเย็นได้แล้วมั้งครับ
อันนี้
เนี่ย
ไอ้
ดังๆนะหมูเสือดาว
พอเพียงครับ ชุดพอเพียง
มือหมูเสือดาวนี่เสียงดังหลายหมูเสือดาว โอ้ครับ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  ครับครับครับ หมูเสือดาวหมูเสือดาว หมูเสือดาว มือของไม้นั้นสายไม้มันสิรอดเจ้าอยู่มือ
นี่ครับ อาหารเย็นนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ดับหมด
ถามก่อนตัวไปซักหลานได้ไหม
นี่ครับ
ที่ยกใส่หลังไห มันว่าสิแบกอยู่ว่า
รวมตัวกันเมื่อไหร่
มันสิล่นขนนกหู
หมูเห็ดเป็ดไก่ดับหมดนะครับ ครับ เดี๋ยว ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับ